Billy Marcus นะครับ ไม่รู้ว่าเรื่องนี้สะท้อนถึงตัวเองหรือเปล่า เขาบอกว่าใครที่เดิมพันกับ Luna นะครับ เป็นการเดิมพันแบบเหมือนนักพนันนะครับ ฉะนั้นข้อมูลเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ไปด้วยกันกับช่องคอยนิมูลนะครับ วันนี้นะครับก็มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจการตอบโต้ระหว่าง Billy Marcus กับ Don Kwon นะครับเกิดขึ้น แต่ Don Kwon นะครับไม่ได้ตอบโต้อะไรผ่ะกับ Billy Marcus นะครับดังนั้น Billy Marcus เป็นคนโพสต์นะครับเพื่อจะสร้างกระแสไวรัลนะครับในโลกทวิตเตอร์โดยใช้นามแฝงนะครับของของ Dogecoin นะครับผู้ก่อตั้ง Dogecoin คือชิเบโตชินากาโมโตะนั่นเองนะครับมีการโพสต์วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับและเขาก็ได้เห็นให้ความเห็นนะครับว่า Terra สองจุดศูนย์ หรือ Luna สองจุดศูนย์ ที่จะเกิดมาแสดงให้เห็นว่า โลกเห็นว่านักพนันนะครับคริปโตโง่เขลาจริงๆและสิ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเขาได้พูดนะครับถึงเรื่องของ Luna กับ Terra หลังจากหลุด peg นะครับและก็การล่มสลายการเกิดฟองสบู่เกิดขึ้นทำให้ได้บทเรียนเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องฟองสบู่ถ้าเกิดคุณชักชวนคนอื่นนะครับด้วยความโลภนะครับคุณชักชวนคนอื่นด้วยความโลภสิ่งที่ตามมานะครับมันก็จะสร้างความเสียหายให้สำหรับคุณนั่นเองดังนั้นเขาใช้เรื่องของผลตอบแทนของ UST นะครับเป็นดอกเบี้ยที่ให้มากกว่าที่อื่นดังนั้นพอมีวาฬเข้าไปมากๆนะครับวาฬก็เข้าไปปั่นป่วนราคาแล้วสร้างเขาเรียกว่าฟองสบู่นะครับให้กับ peg ของ UST นั่นเอง peg แตกนะครับหรือ peg ล่มสลายไป UST ล่มสลายไปเป็นเพราะความโลภและฟองสบู่เขาบอกว่าสิ่งนี้คุณไม่เคยอ่านเหรอในหนังสือนะครับคุณมีประสบการณ์น้อยจริงๆซึ่ง Billy Marcus จริงๆก็มีประสบการณ์เหมือนกันนะตอนปีที่แล้วนะครับที่ Dogecoin ล่มสลายก็แบบเดียวกันคือความโลภนะครับคนทุกคนก็อยากถือ Dogecoin เพื่อจะได้กำไรกลับคืนมานะครับและสามารถที่จะสร้างผลกำไรให้ได้มากขึ้นนั่นเองฉะนั้นสิ่งนี้เขาเลยเรียกว่าฟองสบู่นะครับผลปรากฏว่าควอนนะครับไม่ได้ตอบความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ Billy Marcus แล้วก็บล็อกโพสต์ลงไปนะครับแล้วก็ลบไปนะครับฉะนั้นทำให้ Billy Marcus เนี่ยออกมาพูดในเพจตัวเองนะครับว่าเอ้ยฉันไม่ได้เป็นแฟนคุณฉันไม่ได้ติดตามคุณนะครับแล้วฉันไม่ได้อยากจะยุ่งอะไรกับ Terra ด้วยและสิ่งที่ฉันทำคือฉันเตือนนะครับว่าไอ้สิ่งนี้นะครับเป็นบทเรียนที่ต้องแก้ไขนั่นเองนะครับและสมควรได้รับเอาแหละนะตอนนี้นะครับทุกคนก็ออกมาพยายามแทรกกระแสไวรัลนะครับแล้วก็ให้มีตัวตนกับกระแสของ Luna หรือ Terra เนี่ยก็คือจับกระแสไปด้วยกันนะครับฉะนั้นความดังไม่เข้าใครออกใครนะครับบางที คนนะครับทำอะไรผิดพลาดไปบางคนก็อยากซ้ำเติมนะครับก็ เป็นเรื่องที่ ผมว่าไม่น่าจะทำนะครับสำหรับ Billy Marcus จริงๆเขาก็พูดตรงแต่ว่าต้องให้กำลังใจกันนะครับเหมือนซีซี่นะครับถ้าเกิดน้องว่าอะไรไม่ดีบอกว่าโง่เลยนะครับบอกว่าโง่นะครับค่อยๆแนะนำค่อยๆช่วยนะครับค่อยๆทำค่อยๆแนะนำให้กับน้องอย่าง Don Kwon นะครับที่อายุต่างกันสิบกว่าปีเลยนะครับดังนั้นวิธีการบอกเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับและวิธีการทำอย่างนี้ของ Billy Marcus เนี่ยกลายเป็นการสร้างความร้าวฉานระหว่างชุมชนด้วยนะครับแล้วก็กลายเป็นกระแสดังด้วยนะครับที่คนติดตามเอาแหละกระแสมันอยู่ที่ว่าดีหรือไม่ดีนะครับคุณก็ต้องไปตัดสินใจเอาเองความผิดพลาดของ Luna หรือ Terra คุณจะเลือกว่าคุณจะถือมันหรือไม่ถือมันก็แล้วแต่คุณเหมือนกันเพราะว่าทุกคนก็มี เหรียญนะครับเป็นของในใจของตัวเองอย่าไปซ้ำเติมใครอย่าไปทำ อะไรนะครับหรือสร้างคำพูดอะไรไม่ดีเพราะว่าเหรียญมันมีชุมชนมันมีสาวกมันมีผู้ติดตามอยู่และถ้าเกิดคนไปทำลายเหรียญคุณบ้างล่ะคุณจะรู้สึกยังไงเอาแหละสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางแต่ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลหรือศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนและสำหรับวันนี้เรามีอีกหนึ่งช่องทางนะครับ คือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community แล้วเรามีกลุ่ม Dogecoin และ Luna ด้วยนะครับเรามีหนึ่งหนึ่งสปอนเซอร์นะครับชื่อ เอ็ม ซี Miner Service นะครับเป็นการบริการเกี่ยวกับการซื้อเครื่องขุดแล้วก็การฝากขุดเพราะเขามีเหมืองด้วยสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจละกันเดี๋ยวผมพาเข้ากลุ่มให้การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna Dogecoin จะ Go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
Playing around the cave.
Yeah.
Yeah, find some ground.
Okay, and just measure how long
Uh, the diameter.
the diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
Thanks.